เอ๊ะอ่ะเออเดินตกตาย ภาษาจะฆ่าทีมแดงได้แล้วพี่เป็กระวังทีมแดงมาฐานเราแล้ว มันกำลังไปหาพี่เป็ก หนีอ่ะหัวหดอ่ะ
นี่ไง ตอนนี้พี่ฆ่ามันได้3ตัวแล้วเนี่ย
รีบเอาทองมาให้หนูเหอะปัญหาว่าแต่แมวอ่ะ
มีได้นะ
รีบเอาทองมาให้หนูเหอะ
อันนึงดีทองมันเกิดยากนะมึง
โอ้โห
ขาดทองอีกอัน นี่ไงได้ทองแล้ววุฒ
ก็มีนะก็พอมีบ้างแต่มันก็เป็นช่วงๆอะนะ
ได้ทอง 8อันละไปละ
ถ้าเป็นช่วงกลางเดือนก็ว่าเถอะ
ไปแล้ วเป็กไม่อยู่แล้วจุดๆนี้
มันไม่ค่อยมีตังค์ ถ้าเป็นช่วงสิ้นเดือนก็เยอะอยู่อย่างเงี้ย ก็เหมือนเราอะ
เอ้ยมีแมวมาบุกฐานเดี๋ยวเป็กสตาร์ฟหลังเอง
บางวันก็เงียบแต่เงียบของเราก็ประมาณ1,000
แมวเหรอ
กว่าบาท
ไหนใครว่าแมวเอ้ยน้ำเงินนี่หว่าน้ำเงินน้ำเงิน
อะไรเงี้ย ถ้าบางวันบึ้มก็5-6 พัน
อ้ายเดินตกตาย
มาทำไม อ้าวเฮ้ยเดินตกตายอีก
รวยเหมือนกันแต่ตอนนี้เรายัง ต้องใช้อยู่
พี่เดินตกตาย
ลูกจบแล้วอะไรแล้วก็เลยว่า
เฮ้ยมีสีแดงมาบุกอีกตัวนึงอ่ะ
เพราะเราเพิ่งเริ่มกิจการเนี่ย
ไปทีได้เหรอ
เฮ้ยตอนนี้มีสองสีมาบุกหาเราแล้วน่ะ
รอกูครับดาบก่อนได้ไหม
เริ่มเก็บแต่ยังเก็บไม่ได้เยอะ
ตอนนี้มีสองสีมาบุกเรา
เก็บแค่วันละพันก็พอแล้ว
ไปไหนไปไหน
เก็บแค่วันละ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนอ้าวเดินตกอีก <laughs> น่าจะสร้างทางใหญ่ๆเนาะ
เอาไว้ผลมันหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร พี่เวนเดี๋ยวกลับไปเอาทองได้สบายๆเดี๋ยวเป็ดกลับไปเอา
เออพี่เป็กแล้วว่าน่าจะสร้างทางใหญ่ๆมาเหอะ ผมว่าเริ่มรันทดกับชีวิตแล้วนับวันทางเริ่มแคบลงแคบลง
400 200บ้างบางทีจะใช้เยอะโอนให้ลูกเงี้ยก็ต้อง300 200บางวันก็ไม่ได้เก็บเลยก็มี
มันมาแล้วเหรอ
เพราะว่าแล้วแต่
ไม่มีดาบเราจะไปสู้กับเขาทำไม
วันไหนขายดีก็สัก500หยอดกระปุกแบบไม่ต้องทุบเอาแบบหยอดหมู ดูที่ว่ามันส่งมาในเฟซอ่ะ search ดูอ่ะ โอ้โหมันเก็บเงินนะแบบ มันคงไม่ได้นับเลยแล้วไม่มีใบยี่นะมีแต่ใบร้อยใบ500ใบพัน หยอดไปกี่ปีว่าได้ มันลังมากเลยตัวแค่เนี้ย
ใครเขาตีกูอย่างไม่มีเยื่อใยวะ
ตัวแค่เนี้ยมันหยอดเต็มเลยนะหยอดเต็มมันก็ทุบมาแล้วโอ้
เดี๋ยวรูปล่ะ
อย่าให้รู้นะไอ้แมว
ตังค์แม่งเป็นกองเลยโอ้โห เราก็เลยอยากเอามั่ง เพราะเราขายของอะมันก็ได้ทุกวันใช่ปะล่ะ
เดี๋ยวไปเอาทองแป๊บ เราดาบเหล็กแป๊บ
ทุบตัวใหญ่ๆเอาไว้เนาะเต็มเมื่อไหร่ก็ค่อยทุบ
นี่ คุมเตียงเสร็จแล้วเหลือแค่ต่อทาง
เรา
ทางนับวันเริ่มแคบจริงๆนะ
มันไม่อยู่อ่ะ ต้องใช้เรื่อยไงคนเดียวเนาะ อยู่นู่นก็เหมือนกันขายของน่าจะรวยแต่ไม่รวยไม่มี คนเดียวเหมือนกัน
ลงไปเอาทองเลยเพื่อน
ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรปาถะ
อ๋อมีคนมามีคนมามีคนมา มีคนมามีคนมา
วาสนาเงินทองไม่ดีก็แบบเนี้ย ช่วยกันเขาก็ไม่ทำมาช่วยเรา
ว่าหนูต้องเริ่มเอาจริงซะละ
เราก็ต้องดิ้นอยู่คนเดียว
อ้าวซื้อบล็อกทำไมวะ
ปวดหัวกันนะ ไปกันใหญ่เลยทำให้เราไม่อยาก
เหมือนเห็นใครมันวิ่งอยู่ตรงกลางว่ะ
พูดต่อ ถอยดีกว่า
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
หลายเออหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะไม่ใช่เรื่องเดียวนะแล้วมา มันหลายๆอย่าง
รวมกันแล้วมันทนไม่ไหวแล้ว
รวมแล้ว ขอบาย
ออกไปตั้งหลัก
เฮ้ยสีแดงมาเหรอโดนผมแน่โดนผมแน่ผมซื้อดาบมาใหม่แล้ว
อะไรจะต่อไปแล้ว
เท่าไหร่
ดาบสตาร์วอร์
ไม่แน่หรอก
มันตายแล้วเย้
พี่จะตาย
เราคิดไง คงไม่ไปเหมือนมันหมดใจแล้วไงโอ้โห
ซื้อดาบ lightsaber มาละ ใครกล้ามาโดนแน่
มาตั้งนาน
เฉยๆแล้วอ่ะมันหมดใจแล้วอ่ะ
ใครมีเหล็กมั่ง
ไม่มี
ใช่ไหม
เหมือนไม่เรามีคนคุย
ขอเราหน่อย
เลยทำให้เราหมดใจง่ายขึ้น
เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าเป็นไอเด็กโลภมาก
ต้องคิดอะไรมากเลย
ฉันก็ฝากพยายามไปเอาทองกันก็ได้
ใช่ อายุเราก็ไม่ได้จะ
ไปเอาทองเอามาเพื่อใครตัวเอง
ไม่จะน้อยนะเพราะเราเหลืออีกไม่กี่ปี เราก็ต้อง หาความสุขใส่ตัวใช่ไหมล่ะ
นายจะกล้าพูดอีกเหรอว่าปะอุตส่าห์ผ่าทองไปเอามา
คนเราเหมือนกัน เราอายุขนาดนี้แล้ว
นายจะกล้าพูดอีกเหรอ
อยากทำอะไรมีความสุขก็ทำไป ตายแล้วไม่ได้ทำ
เหมือนพี่มันตาบุกเขาไม่ใช่พี่แล้ว
เหมือนสีแดงเลย
มีแมวตามหลังมา
ชอบพาเขามาทัวร์บ้านเราตลอดอะ
เผื่ออยากจะได้เดินชม ว่าบ้านของฉันสร้างเสร็จเมื่อไหร่ ตัวที่มันไม่เห็นนั่นแหละลงไปเอาลงไปเอาเดินตกตาย
โอ้ย โง่ได้ใจจริงๆเลย
หนักใจกับชีวิต ได้ทอง3 อันแล้วค่ะจะได้เอาไว้สู้กับเขา เร็วนี้ ภายใน3 ตุลานี้ถ้าไม่ได้สู้กับเขานะ
กันแป๊บ
สมัยก่อนนะที่เราอยู่กันด้วยกันมาก่อนนะก็คือ ถ้าเกิดเลิกกันไปเนี่ยจะทำยังไงจะอยู่ได้ไหมชีวิตเนี่ยอะไรเงี้ยเราคิดแล้วนะ คิดไปต่างๆนานา พอเราผ่านไปแล้วจะอยู่กันได้
อู้เหล็ก แปะอะไรล่ะ
จะอยู่ยังไงอะไรเงี้ย
แปะอะไรล่ะ
ใครเขาต่อทางวะ
ประมาณคุณก็อยู่ได้ไม่มีปัญหา
ต่อทาง
กลัวไง
ตอบให้ตกไง
กลัวก่อนอ่ะยังไม่ทันทำเลยกลัวแล้ว
เออเดี๋ยวก็เลื่อนตกแบบตอนนั้น
เลยไม่กล้าไม่กล้าอะไรก็ไม่กล้าไม่กล้าเงี้ย จนมาเพื่อน
รู้สึกว่าจะไม่
บอกว่าให้ที่ขายของก็เริ่มมีความคิดนะ
รู้สึกว่าเหมือนทีมแดงจะมาบุกเนี่ยไม่รู้เลย เฮ้ยเหมือนทีมแดงมันตกตายนะ
จะต้องหา
ก็ใช่ไง
สถานที่แบบ
มันตกเรื่องอะไรอ่ะเอ้ยทีมแดงมา
คิดเอา
ได้รับแรงกระตุ้นจากเพื่อน่ได้รับกำลังใจจากเพื่อน
ใช เออมันเลยทำให้เรามีกำลังลุกสู้
สวัสดีทีเอ็นแมว
แล้วเราก็ คิดอยู่แบบนั้นนะนอนเย็นมาก็คิด บ้านนอนคิดแบบจะทำยังไงดีกับชีวิตวะจะอยู่ได้ไหม
ต้องมีคนรอบหลังแน่ๆ
อยู่ยังไงอะไร
ไม่มีเว้ย ตายแล้วเหรอ
ทำไงกับชีวิต
ใคร
เมื่อกี้ต้องเห็นพี่เป็กวิ่ง
วะ
ผู้หญิงเก่งที่สุด
ไป ผ่านหน้าเลยนะตายแล้วเหรอ
อันนี้ไม่ได้นี่นะ
ปลาวาร์ปได้
ผู้หญิงนะเป็นเพศที่เก่ง
นะ
เพราะว่าความอดทนสูงแล้วก็เก่งมาก
อู้นี่แหละชอบ
วัดกับผู้ชายแล้วผู้ชายสู้ไม่ได้ผู้ชายมีแต่กำลัง
ไม่ได้ มันมีความอดทนน้อยกว่าเรา ผู้หญิงชายก็สวยเนี่ย
ผู้ชายมีตะกละมากแต่ว่าความอดทนสู้ผู้หญิงไม่ได้
อย่าตีเป็กเลย
ตายแล้วเหรอ
ยังรอดนี้รอด แล้วใครเขาขุดบันไดไม่ให้กูกลับจากบ้านเนี่ย
งั้นผู้ชายลอง
ไม่รู้เพื่อนตัวเองมั้ง
ตกตายเองก็ได้
อุ้มท้องผู้ชายอุ้มท้องไม่ได้นะจ๊ะ9
เมื่อตัวเองมั้ง
ไอ้แท้งตั้งแต่2
เดือนน่ะ
เดือนแรก
เราน่าจะกินอาหารมั่งนะ
ทำแท้งตั้งแต่ 3 เดือนแรกแล้ว ไม่ไหว นี่มาเจอท้องแท้ๆหน้าหนู
เหนื่อยเนาะ เหนื่อยเนาะกว่าจะนั่นเอาโอ้โห
และของฉัน ไอ้ทีมแดงอยู่ด้านหลังบ้าน
หลังบ้านเหรอ
เออเมื่อกี้เห็นชื่อเลย
เออใช่ไปกินได้ยินใครแปะๆอยู่
คุณก็สบายเข้านอกออกใน
เอ้ยเดี๋ยวทีมเหลืองกับทีมแดงครับ
บ้านตัวเองอ่ะหลังสองหลัง
อันนี้ไม่ได้โม้นะจริงๆไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
พี่นกรวยสุดมีบ้านตั้งหลายหลัง
หลาย
จะเอจ้า
มาแล้ว เปรต
ท้าเขาตลอดท้าเสร็จก็แพ้เขาตลอดอ่ะ โอ้ยปวดขา <laughs> ปวดขา เออ
ไปหยิบมาขี้เกียจก็ไป
เอ้ยใครเล่นธนูโอ้ตกใจนึกว่าใครเล่นธนูเพื่อนมันเอาธนูมาเจาะหัว เพื่อนอย่างไม่ดีอ่ะเอาธนูมาเจาะหัวจะมาขู่จะมาขู่
ควรให้รู้ว่า อยู่หรือเปล่า
มาขู่เยอะ
ใครเขายิงธนูผ่านหน้าเหรอ
ก็เพื่อนเราเองแหละ
ดีนะไม่ตาย
โอ้ยังเปียกอยู่เลยอะพื้นยังเปียกอยู่เลย
มันขู่ กับเราพี่เป็ก
เก็บทองแล้วกลับบ้านอย่าตีดิจะกลับบ้าน
เอาทองมาให้หนูซะ
มันจะตีกูตกตายแล้วเนี่ย
วิ่งไม้สุดแรง
มาแล้วเอาทองมาได้แล้ว
เอามาให้หนู3 อัน
มี2 อัน
เอามา2 อันก็ได้เอามา
มี1 อัน
เอ้ยเอามา
ไม่มีเลย
เอามา
<laughs> ไหนอะไหนอะกล่อง
หลังอะ
ไหน
กล่องตามหนูมาตามหนูมาอยากได้กล่องเฮ้ยทีมแรกมา เฮ้ยทีมแรกขุดทีม
พี่ก็มาบ้านเถอะก็มาบ้านเร็วๆมันตี
เอ้ยมันกินน้ำยาสปีดมันทำไมวะ
ที่หลังมานะขอประตูด้วยนะ
มันจะลุมหนูอย่างเดียวเลยว่าแล้วต้องลุมหนูอย่างเดียวเพราะหนูโหด
ใช่เปล่า
ใช่ใช่ หายไปไหนหมดนี่ตายหมดแล้วเหรอ ผู้ใช้ดาบเหล็กตายหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปเอาทองใหม่
เฮ้ยเอามาให้หนูก่อนดิทองอะ
ฮะ
ทองมาให้หนูก่อนดิ
ยังไม่ครบ3อันเลย นี่ไงไม่มีใครไปเอาทองใช่ไหม เฮ้ยสวมรอยเองกูอ้าวเฮ้ยใครมาแย่งกูกลับบ้านไปแล้ว
สวมรอยเดินตามรอย เดินตามรอยนี่พี่เป็ก
ลอยคอ
รอย รอยรอยรอยที่พี่เป็กตายเนี่ย
อุ้ยมันมาสองตัวกูนี่ไม่ยุ่งเลย
มันมาบุกฐานเหรอ
ไม่ใช่ มันอยู่ด้านล่างสองตัว
อ๋อนึกว่ามันมาบุกฐานหนูซื้อดาบไปเรียบร้อยละ
ขาดเหลืออันหนึ่งไหนเนี่ยอย่ามารุมเพื่อนฉันนะ เท่มากยืนดูเพื่อนตาย
โคตรโคตรอะไรนี่เลย เออ